จะมีอะไรที่สามารถเชื่อมผู้คนเข้าด้วยกันได้ดีไปกว่าเสียงหัวเราะ ในไทยเราอาจจะคุ้นชินกับตลกคำพูด
Nice beaver.
Thank you. I just had it stuffed.
Let me help you with that.
แต่ก็มีนักแสดงหลายคนที่สามารถสร้างเสียงแห่งความสุขนี้ได้ โดยที่พวกเขาแทบไม่ต้องอ้าปากเลยด้วยซ้ำนี่คือ Physical Comedy หรือที่ไทยเราเรียกว่าตลกท่าทาง ซึ่งนักแสดงจะใช้เพียงแค่ภาษากาย และดนตรีประกอบเพื่อสร้างความขบขัน วันนี้เราจะกระแสะเข้าไปใกล้ๆพวกเขา แล้วมาดูกันว่านักแสดงแต่ละคนเขามีเทคนิคอะไรที่ทำให้ผู้ชมขำค้างจนต้องเอามือกุมท้อง ย้อนไปยังยุค silent film หรือว่ายุคหนังเงียบ ชื่อที่ทุกคนคุ้นหูกันดีก็คงจะเป็นชาลี แชปลิน ซึ่งมุกตลกของแกส่วนใหญ่มักพึ่งพาเทคนิคเดียวกัน นั่นก็คือจังหวะครับ ลองสังเกตฉากนี้นะ ชาลีจะหลอกให้ผู้ชมคุ้นชินกับจังหวะการแสดง พอได้ที่แล้วแกจะทำแบบนี้ครับ อีกเทคนิคหนึ่งคือการแกล้งโง่ ทำเสมือนว่าตัวละครในหนังไม่ได้รับรู้ถึงอันตรายรอบตัว จะเรียกว่าเป็นมุกเบสิกในหนังเงียบก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทุกคนก็ใช้มุกนี้กันทั้งนั้นเห็นฉากหวาดเสียวแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าพวกเขาใช้เทคนิคพิเศษหลายๆอย่างเพื่อการันตีความปลอดภัยของนักแสดง หลักๆเลยก็คือใช้มุมกล้องหลอกตา ด้วยการเอาภาพวาดเสมือนประกอบเข้ากับฉากจริง หรือวางกล้องในจุดที่มันสามารถปกปิดตำแหน่งที่แท้จริงของนักแสดง แต่ก็มีนักแสดงอยู่คนหนึ่งที่ไม่มีการ save ตัวเอง ไม่มีตัวแสดงแทน และเล่นจริงเจ็บจริงทุกครั้ง คนคนนั้นก็คือบัสเตอร์ คีตัน นี่คือพระเจ้าของเหล่าสตันท์แมนนะครับ เพราะแกได้สร้างต้นแบบฉากผาดโผนหลายๆอัน ซึ่งทุกวันนี้ยังถูกนำมาใช้อยู่เลย ส่วนมุกตลกของแกก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ นิยามเป็นคำสั้นๆได้ว่า เสี่ยงตายเพื่อเสียงหัวเราะ แต่ละซีนในหนังของคีตัน ถ้าไม่ได้มีกล้องบันทึกภาพไว้ เราจะแทบไม่เชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ อีกเทคนิคหนึ่งที่แกชอบใช้ผมเรียกมันว่าพลุโผล่ก็คือการออกจากเฟรมอย่างรวดเร็ว หรือเข้ามาในเฟรมอย่างรวดเร็ว ผู้กำกับอย่างเอ็ดการ์ ไรท์ชอบเล่นมุกแบบนี้มากครับ
Is Scott here?
You know what? He just left.
จนถึงตอนนี้หลายคนคงจะเริ่มจับได้แล้วว่าผู้ชมมักจะหัวเราะกับฉากที่มีความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุ หรือการกระทำของตัวละคร แต่มันต้องเป็นความรุนแรงที่ไม่มีผลตามมานะครับ เอาง่ายๆก็คือนักแสดงห้ามโชว์ความเจ็บปวด หรือถ้าโชว์มันจะต้องเป็นไปตามสองทางนี้เท่านั้น 1 คือเจ็บจนเวอร์ หรือ 2 ไม่เจ็บเลย ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราให้นักแสดงโชว์ความเจ็บปวดเหมือนกับคนทั่วไป แทนที่เราจะขำเนี่ยเรากลับต้องเห็นใจตัวละคร ซึ่งมันก็คงลดความฮาลงไปเยอะเลยแหละครับ กลับมาที่ยุคปัจจุบัน นักแสดงที่ใช้ภาษากายเก่งที่สุดในยุคของเราก็คงจะหนีไม่พ้นโรวัน แอตกินสันหรือมิสเตอร์บีนตัวละครที่อยู่ในความทรงจำวัยเด็กของเราทุกคน เช่นเดียวกับแชปลินนะครับ การแสดงของเขาจะเน้นความแม่นยำในจังหวะ แต่ถ้าถามว่าจุดขายจริงๆของมิสเตอร์บีนคืออะไร ผมว่ามันคือความสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาครับ ไม่ว่าหมอนี่จะซื่อบื้อแค่ไหนก็ตาม แต่พอถึงจังหวะเข้าตาจน แกหาทางออกได้ตลอด หลายคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมกำลังจะพูด แต่นี่คือตัวละครที่น่าชื่นชมที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามิสเตอร์บีนมีทักษะอย่างหนึ่งที่พวกเราทุกคนอยากมี นั่นก็คือความสามารถในการอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข แกไม่มีเพื่อนสักคนนะครับ แต่แก happy ตลอดเลย happy คนเดียวนี่แหละ และในช่วงเวลาที่บรรยากาศในประเทศเรามันค่อนข้างอึมครึมอย่างที่ทุกคนสัมผัสอยู่ตอนนี้นะครับ ผมว่านี่เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมที่เราจะหวนกลับไปดูผลงานของเครื่องจักรสร้างเสียงหัวเราะเหล่านี้ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับความยากลำบากขนาดไหน ผมมั่นใจว่านักแสดงที่เปี่ยมพรสวรรค์เหล่านี้จะทำให้คุณยิ้มได้อย่างแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ